ประเด็นที่ 3 การบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะร่างกฎหมายประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรที่เรียกว่า Entertainment Complex รัฐบาลพยายามที่จะผลักดัน มันมีช่องทำให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบายเอื้อประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง ขอย้ำว่าคาสิโนจะนำชาติไปสู่ความหายนะ อันตรายอย่างที่สุด เพราะจะทำให้สังคมอ่อนแอและเกิดธุรกิจสีเทาติดตามมาอีกมาก ซึ่งทุกวันนี้การปล่อยปละละเลยในเรื่องต่างๆ ก็ส่งผลให้ไทยได้กลายเป็นแหล่งฟอกเงิน ธุรกิจสีเทา ปัญหายาเสพติด อาชญากรรม และพนันออนไลน์มากมายอยู่แล้ว อีกประเด็นสำคัญคือนายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญหมายเลขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ท่านได้ทำนิติกรรมอำพราง ยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี อันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เรื่องการถือหุ้นบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด ทั้งที่รู้ว่าเป็นที่ดินธรณีสงฆ์ท่านไม่ควรแสวงประโยชน์ในทางที่ผิด นอกจากนั้นท่านได้ปล่อยปละละเลยให้บุคคลในครอบครัวมากระทำให้เกิดผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ ท่านประธานที่เคารพการที่บุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียกแกนนำของพรรคการเมืองไปพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้าและบุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคสอบไปในทางครอบงำหรือไม่ เรื่องนี้ขอให้เป็นไปตามการตรวจสอบขององค์กรที่เกี่ยวข้องต่อไปผลจะเป็นอย่างไรนั้นผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินท่านเอง ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้น ไม่ใช่กล่าวหาด้วยความอคติ แต่ตามหลักฐานข้อเท็จจริงทุกท่านทุกประการสสของพรรคพลังประชารัฐอีก4ท่านจะนำเสนอในรายละเอียดต่อไป ผมขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้ โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีประชาชนทุกคนที่รับฟังในสิ่งที่ผมพูด ผมเป็นคนพูดไม่เก่ง อาจไม่กระฉับกระเฉงเท่ากับตอนเป็นหนุ่มๆ ผมจึงใช้ใจบันดาลแรงบริหารประเทศให้สำเร็จมาได้อย่างหลายอย่าง ส่วนนายกรัฐมนตรีเป็นคนหนุ่มสาวที่ยังแข็งแรง ผมเชื่อว่าท่านบริหารประเทศด้วยสติปัญญา มีความอ่อนน้อม แต่หนักแน่นในหลักการยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าครอบครัวและพวกพ้อง ประชาชนจะชื่นชมและยอมรับท่านเอง ครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ โชคดีครับ
ขอบคุณ ไม่ต้องตบมือครับ ไม่ต้องตบมือครับ